กลับมาพบกันที่กองพลพัฒนาที่ หนึ่ง อีกครั้งครับ กับโครงการสร้างสรรค์ช่วงวันปิดเทอมของกองทัพบก The Borderline เกาะติดชีวิตชายแดน ซึ่งน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการจะได้เรียนรู้วัฒนธรรม วิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้าน และการทำงานของเจ้าหน้าที่ชายแดน
มาจากโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ค่ะ
โอ้มากันกี่คนครับวันนี้
มาหนึ่งคน
มาคนเดียวเองเหรอ โอ้เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะครับวันนี้
ทำไมน้องๆถึงสนใจร่วมโครงการนี้ครับ
อ๋อผมอยากจะหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการไปชายแดนครับ
โอ้
แบบพวกหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ใช่อยากไปเห็นภาพจริงใช่ไหมครับ
การใช้ชีวิตของชายแดนเนี่ยครับ
อ่าแล้วได้พี่ได้ข่าวว่ามีการประกวดแข่งคลิปด้วยนะครับ
อ๋อใช่ครับ
ยังไงก็สู้ๆนะครับโชคดีครับตั้งใจ
สู้ครับ
เอาล่ะ ถ้าชอบก็ตามมา กิจกรรมของ The Borderline จะมีประกวดการประกอบอาหารจากวิชาดำรงชีพในป่า รางวัลประเภททีม รางวัลขวัญใจเพื่อน และรางวัลการประกวดการเผยแพร่คลิป ซึ่งพี่ไฮโซปิงก็ได้มาสอนเคล็ดลับ และวิธีการทำให้ประสบผลสำเร็จด้วยนะ
อ่านี่คือกฎข้อแรกเลยคือการสร้างความน่าสนใจ มันจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบก็ได้ แต่ทำยังไงให้มันน่าสนใจ
สำหรับครูเลดี้เก๋ๆอาจารย์สุวคนอินป้องของเราก็ได้นำกิจกรรมเพิ่มความสัมพันธ์ สร้างความสามัคคี และความสนุกสนานให้กับน้องๆ มาดูกันครับ
พูดตามสิลูก noodles อะไรไม่พูดนะคะ เดี๋ยวว่าสำคัญไหมสำคัญมากดังนั้นเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ครูเลดี้เก๋ก็ได้กลับมากองคนพัฒนาที่หนึ่งนะคะอุ้ยเด็กๆน่ารักมากๆค่ะ มีการคิดวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องแล้วก็เลิศมากๆเลยค่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง Are you ready ดังกว่านี้ครับ Are you ready พร้อมแล้วไป
ย่ำ
โยกไปครับ
เออเออ
ขวาขวา
ย่ำย่ำย่ำเอ้าซ้ายซ้ายขวาขวาย่ำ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 
ซ้ายซ้ายขวาขวา
เอ้า
โดยนักศึกษาวิชาทหารที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้ สามารถนำประสบการณ์ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ต่อไป
ก็โครงการ The Borderline เกาะติดชีวิตชายแดน เป็นโครงการของกองทัพบกที่ได้มอบหมายให้กับกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองพลพัฒนาที่หนึ่งจัดขึ้นในช่วงปิดเทอมโดยมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมเยาวชนจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการได้เรียนรู้และศึกษาวัฒนธรรมวิถีของหมู่บ้านชายแดน ทราบการทำงานของเจ้าหน้าที่ทหารตามแนวชายแดน รวมถึง ส่งเสริมความเป็นต้นแบบของผู้นำเยาวชน เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม กองทัพบกนั้นมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะสร้างกิจกรรมในโครงการ The Borderline ให้เกิดประโยชน์กับน้องๆเยาวชน ทั้งผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมและผู้เข้ารับชมทางบ้านอย่างสูงสุด จึงขอให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและขอให้เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในเพจ ตาม คิว อาร์ Code ที่จะปรากฏอยู่ด้านล่างขอบคุณมากครับ
สำหรับอาหารตลอด สาม วันที่เราจะร่วมกิจกรรมนี้ กองทัพบกก็ได้ยกครัวกันมาทำให้ทานกันเลยทีเดียวครับ น้องๆที่เข้าพื้นที่เพื่อไปเกาะติดชีวิตชายแดน จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม วิถีของประชาชนตามแนวชายแดน ปัญหาและแนวทางในการพัฒนาท้องถิ่น ตามหลักการอนุรักษ์และพัฒนา เช่น การใช้วิธีระดมสมองในการพัฒนาหมู่บ้านชายแดน โดยจะเริ่มจากตั้งแต่การศึกษาปัญหาที่ประชาชนชายแดนประสบอยู่ และระดมแนวความคิดในการแก้ปัญหา โดยใช้หลัก เอส ดับเบิลยู โอ ที หรือ SWOT ประเมินจุดแข็งหรือจุดอ่อนของทีมตนเอง และสภาพแวดล้อมที่จะไปพบ โอกาสและอุปสรรค เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาที่เป็นไปได้บนหลักความจริง
ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันครับเพราะว่า บางคนเกิดมาในบ้านที่รวยเราก็สามารถต่อแบบอาชีพของเราไปได้ในอนาคตนะครับ
การเพื่อที่แบบว่าทุกคนไปรวมกัน แล้วก็ไปเรียนอยู่จุดจุดนั้น
อ่าข้อที่หกค่ะป้ายประโยชน์ของต้นไม้ในป่าก็จะเป็นการรณรงค์เพื่อไม่ให้ ชุมชนตัดต้นไม้ทำลายป่าค่ะ
เอาล่ะครับ ทีนี้เราไปดูกิจกรรม น้องๆได้พบพี่ทหารชุดปฏิบัติการที่ช่วยดูแลพื้นที่โครงการอุทยานธรรมชาติวิทยา อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลโครงการด้วยครับ
อยากให้ทุกคนเข้าไปแล้วไปศึกษาข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลให้ได้เยอะๆ
ว่าประวัติความเป็นมาของพื้นที่เป็นยังไงนะคะ
แล้วก็ในอุทยานธรรมชาติวิทยาของเรานะคะ ก็จะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ระยะทางรวมเลยเนาะวงรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด กิโลเมตร ก็ประมาณ หก กิโล
น้องรู้ไหมที่เราได้มาที่เนี่ยนะเราจะได้แบบศึกษาธรรมชาติรู้แบบแบบเมื่อก่อนมันเป็นมายังไงนะต้นไม้ก้อนหินต่างๆมากมายเนี่ยนะได้รับความรู้ถ้าไม่มานี่เราไม่รู้เลยนะ ใช่ไหม
ไฮสปริงมีความสุขมากไฮสปริงมีความสุขมากไฮสปริงมีความสุขมาก
พี่ทหารมีหน้าที่ช่วยดูแลรักษาผืนป่า อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และยังดูแลประชาชนในพื้นที่อีกด้วยนะ
แล้วตรงนี้เป็นบ้านคนเนี่ยเขาหรือพื้นที่ป่าของอุทยานเนี่ยไฟก็จะไม่ลงมาอันนี้ถูกต้องใช่ไหมเพราะเราทำแนวไว้แล้ว แล้วพอตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย เราก็ทำมาตรงเนี้ยเราค่อยดันขึ้นไปดับอีกทีหนึ่งเพราะว่าไฟอ่ะมันอยู่แค่เนี้ย
สนุกแน่นอนวันนี้
ไฟป่าฆ่าทุกชีวิตหยุดคิดก่อนเผา
หยุดจุดไฟเผาป่าเพื่อให้ปลอดควันพิษจากไฟป่านะครับน้องๆไปไปลุยกันเลยมา
วันนี้ก็มาในนามของจิตอาสานะครับที่เคยร่วมดับไฟกับกับโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยาเนาะจะมาบอกว่าการที่เราจะทำแนวกันไฟเนี่ยนะครับก็ไม้กวาดที่อยู่ในมือน้องๆนี่นะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีส่วนสำคัญมากในการทำแนวกันไฟนะครับเพราะว่ามันจะแยก เชื้อเพลิงออกจากกันได้ดีกว่าวัสดุอย่างอื่นนะครับหรือว่าหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นนะครับ ครับผม
ทุกทุกคนเรามาช่วยกันนะครับไป
ไป
กระบอกไม้ไผ่ มีน้ำไหม มี แกไปโหนตรงไหนก็ได้ที่มีต้นไผ่ไปโหนเลยนะโหนแล้วเขย่ามันจะดัง มันมีน้ำข้างในเข้าใจป่ะ
ก็หลังจากที่ได้แบบเรียนรู้นะครับการดำรงชีพในป่านะ
ครับแล้วก็มีการแบ่งกลุ่มกันครับหุงข้าวด้วยหม้อข้าวสนามแล้วก็มีการประกวด
เออใช่แข่งทำอาหารด้วยนะครับ
รสชาติอะไรใครจะอร่อยกว่ากัน
ไปครับไปดู
ไปดูกันดีกว่าครับ
ไปไป
รสชาติคำแรก
อืมคำแรกติดใจเลยครับ
คำต่อไป
ติดคอไม่รอด
<laughs> รางวัลชนะเลิศลำดับที่หนึ่งได้แก่ แตมแตมแตมคือสีทอง
เอาล่ะ วันนี้ก็ได้เวลานอนแล้ว เราก็ส่งน้องๆเข้านอนท่ามกลางขุนเขาและผืนป่าแห่งนี้ก็แล้วกัน The Borderline สวัสดีครับ